ครับผมสวัสดีครับพวกผมช่อง FTN ฟาร์ม นะครับผมวันนี้ผมก็พาทุกท่านมาเยี่ยมชมคอกวัวงามๆครับผมนี่เป็นคอกวัวสายประกวดเลยนะครับผม วันนี้คนที่ชอบเป็นสายพัฒนานะครับผมไม่ควรพลาดเลยนะครับผมวันนี้ อยากให้ชมเป็นเพื่อเป็นแรงบันดาลใจนะครับผมนี่ครับ ดูแต่ละตัวครับผมสุดยอดทั้งนั้นเลยครับ นี่น่าจะเป็นสายเล่ทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวมาทำความรู้จักกับเจ้าของฟาร์มหน่อยนะครับผม ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
<laughs> ชื่ออะไรครับผม
คาวีครับ
ชื่อหมอคาวีนะครับเนาะ
ครับผม
เบอร์โทรก่อนได้ไหมครับ
061ครับ0541563ครับ
ครับผม ครับผมรบกวนหมอคาวี แนะนำพาเดินดูวัวหน่อยครับผม
ครับผม
พิกัดที่นี่ ขอพิกัดหน่อยครับผม
อยู่บ้านบุตรดีครับตำบลสลักใดครับ
ครับ
ครับผมหน้าโรงเรียนเลยครับ
อยู่ หน้าโรงเรียนอะไรนะครับนี่
สุรินทร์พิษครับ
หน้าโรงเรียนสุรินทร์เพชรนะครับผมตรงข้ามกันเลยนะครับเนาะ
ครับผม
นี่ครับผมรบกวนคุณหมอคาวีพาดูวัวหน่อยครับผมเริ่มจากตัวไหนก่อนครับ
ตัวนี้นะครับ
ตัวนี้นะครับ
ครับเป็นวัวเพิ่งหย่านมครับตัวนี้
นี่เป็นเชื้อสายมายังไงครับผมตัวนี้
ตัวนี้เป็นลูกราเบนครับ
ลูกราเบนนะครับผมนี่ แต่ผมเห็นลูกราเบนนี่ให้ลูกสวยจริงๆครับผมนี่ดูครับ นี่ครับ ตัวนี้มีเปิดแบงค์ครับฝั่งนี้
ตัวนี้เปิดอยู่ครับ
ตัวนี้เปิดอยู่ใช่ไหมครับอันนี้เลือดประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ครับตัวนี้
ตัวนี้เลือด93ครับ
เลือด 93% ครับผมถ้าเป็นตัวนี้เปิดราคาประมาณเท่าไหร่ครับคุณหมอ
300,000นะครับ
300,000ถ้วนป่ะครับ
ครับผม
สวยมากๆครับผมต้องมาดูตัวจริงนะครับผม นี่ สวยมากๆครับตัวนี้เสียดายผมไม่ได้เข้าไปนะครับ <laughs> แต่ดูเอาครับผม นี่งามมากๆครับตัวนี้ เลือด 93 ใช่ไหมครับ
ครับ
ฝั่งนู้นเป็นลูกของตัวไหนครับ
ตัวนั้นเป็นลูกปิงครับ
ลูกของปิงนะครับผม นี่มีแต่ตัวท็อปๆนะครับผม ส่วนมากเห็นจะผสมปิงกับอะไรนะดาเบนใช่ไหมครับ
ครับผม
เยอะไม่เยอะมากเลยนะครับผมนี่
ครับ
เดี๋ยวให้ดูความงามก่อนครับ ครับผม มาที่ตัวต่อไปครับอันนี้ลูกของปิงใช่ไหมครับ
ครับผม
นี่ลูกของปิงนะครับผม
แม่เป็นลูกลูน่าครับ
อ๋อแม่เป็นลูกของรูน่า
ครับ
ตัวนั้นแม่เป็นลูกของตัวไหนครับ
แม่ตัวนั้นก็ไม่นี่นะครับ
นี่ครับสวยมากๆครับตัวนี้เปิดที่ราคาประมาณเท่าไหร่ครับตัวนี้
ตัวนี้250,000ครับ
250,000เลือดครับประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
ตัวนี้เลือดประมาณ87ครับ
87% นะครับตัวฝั่งนู้นนะครับผมนี่สวยมากๆเลย ตัวข้างนอกนี่แหละครับยังไงเอานี่
ตัวข้างนอกเป็นลูกวัว เนี่ยเพิ่งจับยานมครับ
อ๋อเพิ่งจับยานมนะครับผมสวยมากเลย
ครับลูกยูโทพิกครับ
ลูกอะไรนะครับ
ยูโทพิก
YouTube พิก
ครับ
นี่ครับผม ค่าผสมวัวชาโลเล่ผมก็ไม่ค่อยทราบครับถ้า YouTube พิกนี่ประมาณเท่าไหร่ครับผสมครับ
ตอนนี้น้ำเชื้อน่าจะอยู่หลอดละ2-3 พันนะครับ
อ๋อ
แล้วแต่บางพื้นที่ครับ
แล้วแม่เขาเป็นสายไหนครับนี่
แม่มันเป็นลูกฟอร์จูนครับ
ลูกฟอร์จูนนะครับผมนี่ตัวนี้เปิดราคาไหมครับตัวนี้ยังนะครับเนาะ
ยังครับ
นี่ครับตัวนี้ก็สวยนะครับนี่งามเลย ที่นี่เป็นวัวสายประกวดทั้งนั้นนะครับผม ครับผมมาที่ตัวต่อไปครับผม ตัวนี้เป็นลูกของพ่อตัวไหนครับนี่
ตัวนี้เป็นลูกนโปเลียนครับ
นโปเลียนนี่ครับผม
ครับ
ดูครับ ตัวนี้สวยมากๆนะครับผมเป็นสายกำแพงแสนป่ะครับ
ครับกำแพงแสนD1ครับตัวนี้
กำแพงแสนD1 D1นี่คืออะไรครับผม
D1ก็คือมีเลือดชาโลเล่อยู่ 50% นะครับ
อ๋อมีเลือกชาเล่อยู่ 50% ตัวนี้เดินสายประกวดมากี่ที่แล้วครับ
ครับ ตัวนี้เดินมา 3-4 ที่ 5 ที่แล้วครับ
3-4 ที่ได้ที่หนึ่งกี่ครั้งแล้วครับนี่
ได้ที่หนึ่งมา4 สนามครับตัวนี้
โอ้โหได้ที่หนึ่งมา4 สนามครับนี่ครับ ดูเอาแล้วกันครับผม
19 เดือนครับท้อง3 เดือน
ท้องด้วยนะครับผม นี่ครับ แชมป์การันตีความงามนะครับผมนี่ ดูครับ สวยมากๆครับตัวนี้ แค่แชมป์ก็การันตีความงามแล้วนะครับผม4 สนามนะครับ ประกวดที่ไหนบ้างครับนี่
ตัวนี้ประกวด ที่ ไอ้กำแพงแสนนะครับ
ครับ
แล้วก็ สนามในสุรินทร์ด้วยครับ3 สนามแล้วก็ โอ้หนาจำไม่ได้
<laughs> หลายสนามเกินจำไม่ได้ ไอแชมป์ล่าสุดนี่ประกวดนานยังครับ
กำแพงแสนครับที่กำแพงแสน
ไปที่กำแพงแสน
ครับ
อ๋อครับได้ที่หนึ่งไหมครับ
ได้ที่หนึ่งครับตัวนี้
ได้ที่หนึ่งที่กำแพงแสน
ในคลาสนะครับ ครับผม
ตัวนี้เปิดราคาไหมครับท่านตัวนี้
ตัวนี้ยังไม่เปิดครับ
สวยมากๆครับตัวนี้ <laughs> โอ้ ตัวนี้ท้องกี่เดือนนะครับ
ท้อง3 เดือนครับ
ท้อง3 เดือนท้องกับพ่อไหนครับผม
ท้อง เขาวงครับตัวนี้
ชื่อเขาวง
ครับผม
อ๋อ ชื่อ พ่อเขาวงนี่มาจากสายไหนครับผม
เขาวงเป็นบาร์มันครับ
อ๋อเป็นบามัน
ครับผม
อ๋อผสมบามันเอา
ครับ
ครับ ลูกเขาส่วนมากเขาจะจ่ายลูกเป็นแบบไหนครับเขาวง
เขาวงเป็นก็จ่ายลูกเป็นวัวแดงอะครับ
อ๋อเป็นวัวแดง
ครับผม
ครับผมเป็นวัวนอกป่ะครับ
วัวในไทยนี่แหละครับของ
อ๋อวัวในไทย
ครับ
ไม่ค่อยรู้จักชื่อเนาะ ทำไมถึงเลือกสายเป็นพ่อพันธุ์ตัวนี้ครับ
พ่อตัวนี้ได้ reserve Grand นะครับ ได้แกรนแชมป์งานนครปฐมกันครับ
อ๋อ โอ้ครับ
ครับผม
นี่ ครับผมถ้าหมอคาวีเลือกแล้วไม่มีผิดพลาดครับ <laughs> ก็มีน้ำเชื่ออะไรบ้างครับคุณหมอก็ได้
มีบาร์มันชาโลเล่ครับแองกัสบีมาสเตอร์
ครับ แองกัสมีคือมีทุกสายพันธุ์เลยใช่ไหม
ใช่ครับมี
ถ้าวัวนอกล่ะครับมีเยอะไหมครับ
เยอะครับ
นี่ครับใครสนใจสายวัวนอกนะครับผมโทรมาสอบถามได้อย่างสาย V8 นี่มีกี่รุ่นกี่เบอร์ครับพอคร่าวๆได้ไหม
เยอะแล้วจำ
เยอะเลยใช่ไหม
ครับ
<laughs> นี่ครับผมใครสนใจสาย V8 มีแยกเพศด้วยใช่ไหมครับ
ครับผม
แยกเพศของพวก V8 เนี่ยประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
แยกเพศเป็นแยกเพศของเมืองนอกน่าจะ 93% นะครับ
โอ้โหครับผมนี่ครับราคานารุนราคาเริ่มต้นประมาณเท่าไหร่ครับคุณหมอ
4,000หรอน่าจะ4,000 5,000แล้วแต่
อ๋อครับผมนี่
เจ็ด
โอเคครับคุณหมอรบกวนที่ตัวต่อไปครับผม
โอ้มันพา
ตัวนี้เป็นลูกของพ่อไหนครับผมนี่
ตัวนี้เป็นลูกยูโทพิกครับ
YouTube พีคอีกแล้วนะครับผมนี่ ชอบพ่อพันธุ์ตัวนี้เป็นพิเศษป่ะครับ <laughs> นี่ครับอันนี้ผสมเองเลยใช่ไหมครับนี่
ครับผม
นี่ครับผสมเองกับมือนะครับผมนี่ ราคาน้ำเชื้อประมาณเท่าไหร่ครับยูทูพิกนี่
น่าจะประมาณ 3,000 แล้วแต่พื้นที่ครับ
อ๋อแล้วแต่พื้นที่ใช่ไหมครับนี่ครับผม ตัวนี้ประมาณกี่เดือนนะครับ
ตัวนี้5 เดือนครับ
ตัวนี้5 เดือนนะครับดู
เพิ่งหย่านมครับ
ความ smooth ของเขานะครับ อาจจะมอมแมมนิดนึงครับผม นัดมาแบบกระทันหันครับเจ้าของยังไม่ได้อาบน้ำไปเลย ถ้าอาบน้ำจะสวยกว่านี้เยอะเลยนะครับผมนี่อันนี้ก็สวยมากๆแล้วดูความ smooth ของเขานะครับนี่ผมให้ดูนะครับ นี่ แม่เขาเป็นสายไหนครับผม
แม่เป็นลูกเทอเรียนครับ
อ๋อครับผมนี่สวยมากๆครับตัวนี้แม่เขาอยู่ไหนครับตอนนี้ อ๋ออยู่ข้างนอก
ครับผม
โอ้ครับผม ตัวต่อไปแล้วครับ
ตัวนี้เป็นกำแพงแสน D2 ครับ
กำแพงแสน D2 D2 นี่คือยังไงครับ
ครับก็พัฒนามาจาก D1 ครับมาใส่กำแพงแสนครับ
อ๋อ อ๋อครับนี่ สวยมากๆครับ อันนี้ตีเบอร์แบบนี้คือมันตีเหมือนบาร์มันไหมครับ
ครับตัวนี้ก็ส่งจดกำแพงแสนครับ
อ๋อครับผมนี่อันนี้ผมก็ไม่ค่อยรู้เหมือนกันนะผมมาเรียนรู้กับหมอเนี่ยแหละ <laughs> นี่ครับตัวนี้อายุกี่เดือนครับตัวนี้
ตัวนี้10 เดือนครับ
10 เดือนนะครับ ผมให้ดูท้าย สวยมากๆครับตัวนี้จะเอาเข้าสนามประกวดไหมครับสองตัวนี้
ก็รอสนามตัวนี้ ตัวเล็กจะไปสนามเพชรบูรณ์เดือนหน้าครับ
อ๋อตัวนี้ใช่ไหมครับ
ครับผม
รอติดตามได้ครับผมจะไปเดินสนามเพชรบูรณ์นะครับผมนี่ รอติดตามได้เลยนะครับตัวนี้ ตัวต่อไปแล้วครับ
ต่อไปก็รอสนามกำแพงแสนเปิดครับ
อ๋อรอสนามกำแพงแสนเปิดนะครับนี่ สุดยอดทั้งคู่ครับนี่ครับ ครับผมตัวต่อไปครับผม ครับผมมาที่ตัวต่อไปครับผม ตัวนี้เป็นสายไหนครับนี่
ตัวนี้เป็นลูกนโปเลียนครับ
นาโปเลียนนะครับนี่ครับ
ครับตัวนี้เลือด96ครับ
เลือด96อายุประมาณกี่เดือนครับ
ตัวนี้20 เดือนครับ
ประมาณ20 เดือนนะครับเนาะ อันนี้คือท้องยังครับนี่
ท้อง3 เดือนเหมือนกันครับ
ท้อง 3 เดือนเหมือนกันครับนี่ครับสวยมากๆครับตัวนี้ตัวนี้เปิดราคาไหม
ไม่ครับตัวนี้
<laughs> สวยจริงๆครับตัวนี้ โอ้ถ้าคนที่ชอบสายเล่จะรู้เลยครับว่าสวยมากๆครับตัวนี้ นี่ครับผมให้ดูท้ายนะครับ นี่สวยมากๆครับตัวนี้
ตัวนี้ท้องจ็อกกิ้งแยกเพศครับ
ท้องช็อกกิ้ง
จ็อกกิ้งครับ
แยกเพศนี่ครับผม
ครับผม
ส่วนมากนี่ผสมแยกเพศนี่ของชาโลเล่ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
ตัวนี้ก็เป็น ไอ้น้ำเชื้อมาจากนอกก็93เหมือนกัน
93เหมือนกัน
ครับผม
นี่ครับผมถ้าของไทยเราประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
ของไทยมา75ครับ
ประมาณ75เนาะนี่ครับผม สวยจริงๆครับตัวนี้การันตีเลย ตัวนี้ยังไม่ได้เดินแบบสายประกวดใช่ไหมครับตัวนี้
ตัวนี้ก็เดินอยู่ครับแต่ไม่
อ๋อเดินเหมือนกัน ได้แชมป์ยังครับนี่
ตัวนี้ยังไม่ได้นะครับ
ยังไม่ได้นะครับ
ครับ
ได้สมัครได้ที่เท่าไหร่ครับนี่
ตัวนี้ได้ที่2กับที่3ครับ
โอ้โห ใกล้ความจริงแล้วผม นี่ครับผม อีกสนามคงได้ที่หนึ่งนะครับผมตัวนี้ นี่ครับผม เพราะว่าความสวยก็ ในคลิปอาจจะไม่สวยเท่าตัวจริงนะครับผมต้องบอกแบบนี้ครับสวยมากครับตัวนี้ นี่ครับ วันนี้ก็ขอบคุณคุณหมอคาวีครับผมให้มา เยี่ยมชมฟาร์มนะครับผม
ครับ
ใครสนใจน้ำเชื้อหรือว่าอะไรค่อยโทรมาสอบถามหมอคาวีได้นะครับผมขอบคุณครับ
ครับผม